การสร้างรายงานแสดงกลุ่มจัดประเภทแบบรายละเอียด ให้ไปที่แถบรายงานตามกลุ่ม จากนั้นเลือกบวกเพิ่มรายงาน ระบุชื่อรายงานที่ต้องการสร้าง ในส่วนแบบรายงานให้เลือกหัวข้อเป็นแสดงรายละเอียด คำอธิบายหากมีเพิ่มเติมสามารถเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ และคลิกเพิ่มรายงาน จากนั้นให้ทำการเลือกกลุ่มจัดประเภทที่ต้องการค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วให้เลือกรายการที่ต้องการจะแสดงรายละเอียดและคลิกคำนวณ ระบบจะแสดงรายการออกมาเป็นเดือนปัจจุบันเสมอ หากต้องการเปลี่ยนช่วงเวลาสามารถคลิกช่วงเวลาและเลือกเพิ่มเติมได้ค่ะ ข้อมูลที่ระบบทำให้จะเป็นการแสดงรายละเอียดของกลุ่มจัดประเภทนั้นๆ ที่เรามีการเลือก ส่วนด้านล่างก็จะมีการบอกรายได้และค่าใช้จ่าย และสามารถดูรายงานที่เป็นแบบอื่นเพิ่มเติมได้ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดให้ทำการคลิกแก้ไข และเลือกรายการที่ต้องการดึงรายละเอียดขึ้นมาใหม่ค่ะ ระบบจะทำรายงานขึ้นมาใหม่ให้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ การสร้างรายงานแสดงกลุ่มจัดประเภทแบบแสดงรายละเอียด
Friend of Business PeakAccount.com.